สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ความศัพท์ของวงการ Twitter กันนะครับ ว่ามีสแลงอะไรบ้างใน Twitter หรือว่าเรียกว่า Crypto Twitter นั่นเองครับคำแรกนะครับที่อยากจะมาแนะนำก็คือว่า GM GM เนี่ยครับเอาง่ายๆเลยคือง่ายมากครับก็คือแปลว่า Good morning นั่นเอง คือ Influencer ดังๆ ส่วนใหญ่ก็ตื่นขึ้นมาทวีตแรกที่ก็จะทวีตก็คือว่า GM GM World หรือว่า Good morning World นั่นเองก็สวัสดีชาวโลก สวัสดีตอนเช้ากับทุกคนนะครับ คำที่ 2 ที่จะพูดถึงก็คือเป็น GN GN หมายถึงว่า good night ก็คือตอนตลาดจะปิด หรือว่าเขาก่อนเขานอนเนี่ยเขาก็จะมีการทวีตแล้วก็เขียนคำว่า GN ขึ้นมา สมมติว่าตลาดวันนี้ เกิดมีความผันผวนสูงมากเลย แล้วก็เขาก็จะเขียนว่า GN ตอนจบ ก็คือแปลว่า good night นั่นเอง ครับก็สำหรับคำศัพท์ที่ผมเล่าสู่กันฟังก็มีความสำคัญมากๆนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่หรือว่าคนที่อยู่ในวงการคริปโตอยู่แล้ว อยากจะให้เพื่อนๆหรือว่าพี่น้องเข้าไปติดตามกันดูด้วยนะครับผมว่าตรงนี้ครับเป็นจุดที่เราสามารถศึกษาได้ แล้วก็เรียนรู้มีประโยชน์มากมายครับให้ตัวเราและประกอบกับการลงทุนของเราเองด้วยครับ